สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะหุยคือปอก็ไม่ได้มาลงเกมซากุระนะคะนานมากๆเลยนะคะ แล้วไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ ทุกคนเย้ เอาละค่ะ วันนี้นะคะปอก็คิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆแล้วก็มีน้องๆเนี่ยหลายๆคนเลยนะคะ ที่พอจะรู้ข่าวแล้วว่าเกมซากุระเนี่ยในที่สุดนะคะก็มีอัปเดตใหม่ออกมาค่ะทุกคนค่ะอุ้ยคือแบบรอมันนานมากๆเลยนะคะ กว่าที่เกมนี้เนี่ยจะมีอะไรออกมาใหม่ๆบ้างนะคะ คือจะบอกว่าที่ปอหายไปเนี่ยจากเกมนี้นะคะ เพราะว่าเบื่อค่ะ ไม่มีอัปเดตอะไรเลยค่ะ แต่ว่าในที่สุดนะคะปอก็ตื่นมาพร้อมกับข่าวดีค่ะทุกคนก็คือตัวเกมนะคะอัปเดตนะคะเสื้อผ้าใหม่นะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะไปดูกันดีกว่านะคะ ทุกคนขอให้ออกมาเนี่ยคุ้มกับที่เราเนี่ยรอคอยด้วยเถิดนะคะ ทุกคนไปค่ะ เอาล่ะเราก็เข้ามาแล้วนะคะ คือรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตมานะคะเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายแล้วก็ของเด็กด้วยนะคะ แต่ว่าพวกผมพวกแบบว่าอื่นๆนะคือยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เลยนะคะ ทุกคน แต่ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยอัปเดตมาบ้างนะคะ คือให้เราเนี่ยมีอะไรเล่นมากขึ้นนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะมันคือชุดนี้เลยนะคะปรึ้มวู้มันคือชุดตรุษจีนนะคะ ทุกคนค่ะ คือด้านข้างเนี่ยแอบเซ็กซี่อยู่นะจ๊ะ แล้วก็ตรง แถวๆปลายกระโปรงนะคือจะเป็นลายด้วยนะคะ เป็นลายแบบว่าพวกดอกไม้อะไรของเขานะจ๊ะ เฮ้ย ก็ถือว่าเป็นชุดที่แบบเกี่ยวกับตรุษจีนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ แล้วก็ชุดนี้ก็ถือว่าโอ้ย ชุดนี้นะคะ บอกเลยว่าเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยคือแบบผ่ามาถึงตรงนี้เลยนะคะ ถึงเกือบเอวเลยนะ ผ่ามาโคตรยาวเลยค่ะ แล้วก็สำหรับชุดนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะเปลี่ยนสีได้ค่ะ แต่ว่าชุดนี้คือเปลี่ยนไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนได้เว้ยแก ดูนะ เห็นไหมอุ้ยสีขาวตัดแดงค่ะ สวยมาก ว้าว หุย ปอชอบชุดนี้นะแก ก็สำหรับชุดนี้นะคะ คือเปลี่ยนสีได้ค่ะ เห็นไหม สีชมพู สีแดง สีแดงก็คือเปลี่ยนไปเลยค่ะเฮ้ย สีนี้คือเข้ากับทรงผมของเรานะคะ ก็ถามว่าชุดนี้นะคะ ปอชอบไหม ปอก็ค่อนข้างชอบอยู่หน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นเอี๊ยมกระโปรงค่ะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ คือเป็นสีได้เหมือนกันค่ะทุกคน ว้าว แล้วก็ชุดสุดท้ายค่ะ มันคือชุด แล้วก็ไปกันที่ชุดสุดท้ายค่ะ มันคือชุดที่มีชื่อว่า sleeping bag นะคะฮะ มันคือชุดถุงนอนค่ะทุกคนมันได้หรอแก คือปอว่านะคะชุดนี้เนี่ยเราเนี่ยเอาไว้ทำคอนเทนต์ได้แน่ๆเลยค่ะเพราะว่ามันแบบมันเอาฮานะเนี่ยทุกคน <laughs> อะไรก่อนชุดถุงนอนค่ะแล้วก็เป็นสีได้เหมือนกันนะคะเห็นไหมสีคงสีเขียวคือเปลี่ยนไปเลยค่ะแม่โอ้แสบตาเหลือเกินค่ะเฮ้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนทรงผมคือยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะคะไปค่ะไหนขอลองดูผู้ชายหน่อยซิ สำหรับผู้ชายก็จะเหมือนกับผู้หญิงเลยค่ะทุกคนมาค่ะก็คือชุดนี้เลยนะคะเริ่มนี่เห็นไหมก็คือเอาไว้ใส่คู่กับผู้หญิงได้เลยจ้ะทุกคนดียูดียูแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยคือเปลี่ยนสีได้นะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะพรึมโว้เฮ้ยผู้ชายก็ใส่นะคะเสื้อที่มันเหมือนกับกระโปรงได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับเอาล่ะก็คือเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ชุดต่อไปคือชุดนี้เลยค่ะพรึมนี่เลยอันนี้คือเป็นชุดที่ เอาไว้เที่ยวนอกบ้านหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะก็เป็นสีได้เหมือนกันนะคะก็คือเปลี่ยนสีได้จ้ะแล้วก็ชุดที่4ค่ะทุกคนปรึ้มชุดนี้เลย ทำไมเสื้อแต่ว่าเท่าที่ปอดูมาเนี่ยคือผู้ชายนะคะจะมีชุดที่มากกว่าผู้หญิงนะคะทุกคนคะหมายถึงว่าในรอบนี้นะคะที่มาใหม่เนาะก็คือผู้หญิงในชุดน้อยกว่าจ้าทุกคน อันนี้คือเป็นสีได้เหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็ชุดที่5ค่ะเริ่มมันคือชุดเอี้ยมเลยนะคะก็คือเอาไว้ใส่คู่กับผู้หญิงได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมก็คือใส่คู่ไปเลยค่ะทุกคนเป็นไงน่ารักที่สุดเลยอะค่ะ เห็นไหมส่วนเสื้อข้างในก็คือเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะเห็นไหมโอ้ย จะแบลไปไหนคะเนี่ยเดี๋ยวปอขอเป็นสีผมผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะโอ้ เป็นไง โคตรน่ารักเลยเห็นไหมแบลกรุบนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะชุดสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะชุดถุงนอนค่ะก็คือ ชุดนี้เลยค่ะคือเหมือนกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหมก็คือเอาไว้ใส่คู่กับแฟนได้ค่ะเป็นธีมนะคะชุดถุงนอนค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยก็คือจะเห็นแค่หน้านะคะทุกคนอยากรู้ว่าแล้วเวลาเดินล่ะมันจะเป็นยังไงคะทุกคนคะอยากเห็นป่ะ ไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะไปดูว่าเวลาเดินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ชุดถุงนอนนะคะไปค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นคือจริงๆเนี่ยปอก็มีแผนว่าจะกลับมาเล่นซากุระมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าทุกคนหายไปเอาละค่ะก็มาแล้วนะคะโอ้ยสวัสดีนี่คือชุดถุงนอนของเรานะคะทุกคนว้าวไปค่ะทุกคนมาดูท่าเดินกันดีกว่านะคะกึบนี่ก็คือเดินปกติเลยค่ะทุกคนนึกว่ามันจะกระโดดแบบว่าดึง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 ค่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะเป็นท่าเดินปกติเลยค่ะอ้าวสวัสดีค่ะลุงพี่โอ้ยเตียงคู่เหรอ <laughs> อุ๊ยน่ารักจัดอะไหนขอลองดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะกอดอุ้ยอันนี้คือเป็นท่ากอดของเขานะคะแล้วก็ไหนลองจุ๊บซิว้ายทำไมล่ะคือแบบรุ่นพี่ไม่ยอมให้เราจุ๊บเขานะคะทุกคนไม่ได้ค่ะฉันไม่ยอมค่ะฉันขอเข้ามาเอายาเสน่ห์แล้วกันนะคะไม่ได้ไม่ได้ค่ะคือแบบว่ารุ่นพี่เนี่ยต้องเป็นแฟนเราเท่านั้นนะคะมานี่เราได้ยามาแล้วค่ะอันนี้คือปอก็มาเล่นเซฟใหม่เลยนะครับทุกคนไปไปไป วู้ฮู้ก็ถามว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยปอชอบไหมก็ถือว่าชอบอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้เขาเนี่ยเพิ่มทรงผมมาหน่อยเนาะทุกคนจริงๆฉันนี่ของจะมาให้นะคะกินอะเปล่ามันคือ ยาเสน่ห์นะคะเอาไปกินนี่ดูนะคะว่าเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นของเรานะคะนี่เรียบร้อยในที่สุดนะคะเราก็มีแฟนสักทีค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นแบบคู่รักถุงนอนนะคะไปค่ะขอจูจุ๊บหน่อยอุ้ย เฮ้ยขอดูแบบว่าชัดๆหน่อยสิคะทุกคนไหน จู จูจูจู น่ารักชะมัดเลยทุกคนน้องจริงปะ รุ่นพี่อะโคตรน่ารักเลยอะจริงๆนะเว้ยเอาล่ะค่ะแล้วก็มีแฟนนะคะเป็นถุงนอนค่ะเอาไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะไหนเดี๋ยวปอขอลองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดอื่นดูซิ แต่คือแบบตลกท่าเดินอยู่นะไหนขอดู ชุดอื่นซิว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะนี่เลยค่ะชุดกี่เผานะคะลุงพี่คะช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหมคะ เดี๋ยวปอจะให้ลุงพี่นะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจะได้เหมือนกับเรานะคะทุกคนปึ๊บแล้วก็ไปที่ชุดนี้เลยค่ะเฮ้ยมันต้องเป็นชุดนี้นี่หว่าทุกคนค่ะงั้น ปอต้องไปเปลี่ยนชุดนี้ค่ะเพื่อจะได้เหมือนกับรุ่นพี่นะคะก็คืออันนี้เลยค่ะพรึมนี่เป็นยังไงล่ะครับแต่ว่าปอเนี่ยต้องเปลี่ยนสีค่ะต้องเป็นอันนี้นะคะทุกคนค่ะหรือว่าเราเนี่ยจะใช้นะคะสีชมพูก็ได้นะคะ เป็นไงเป็นไงทุกคนเฟี้ยวป้าเฟี้ยวป้าเอ้ยก็คือมันก็ออกมาดีอยู่นะแกนะคะแล้วก็ปอจะมาเปลี่ยนของรุ่นพี่ด้วยนะคะเป็นไงโอ้โห ตัวปอโคตรน่ารักเลยเห็นป้าผมแดงนะคะแล้วก็ชุดเนี่ยเป็นสีชมพูแบบว่าสีเข้มสีเข้มๆเลยนะคะนี่เลยค่ะเอาเป็นเสื้อข้างในสีขาวป้า เดี๋ยวนะ นี่เลยนี่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โคตรน่ารักเลยค่ะทุกคนดูสิ น่ารักชะมุนเลยนะคะก็ใครที่รู้แล้วว่าเนี่ยเกมนี้เนี่ยมีอัปเดตแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะไปอัปเดตกันด้วยนะคะจะได้มาใส่ชุดแบบปอกันเด้อทุกคนนี่แน่ขโมยเงินรุ่นพี่เลยนะคะว้าวสวัสดีน้องตูบมานี่เร็วลูกนี่นะคะอุ้มน้องหมาค่ะทุกคน ว้าว น่ารักจัดเลยอ่ะทุกคนไปค่ะรุ่นพี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพารุ่นพี่นะคะไปแว้นค่ะทุกคน พาไปแว้นดีกว่าโอ้โหโคตรเท่อะโอ้โห มาแล้วมาแล้วเว้ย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 ว้าย ดีนะไม่ตายอะทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิโคตรเท่อะเป็นไงก็คือเราเนี่ยเป็นสาวเด็กแว้นนะคะ ถอยหน่อยค่ะถอยหน่อยค่ะวันนี้นะคะฉันเนี่ยจะพาแฟนเนี่ย ไปออกรถคันใหม่ค่ะเอ๊บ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 แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะทุกคนนี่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  เอ้ย ไหนๆเนี่ยเราก็มาในธีมนะคะเสื้อผ้าแบบว่าเป็นสีนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาออกรถค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาซื้อรถคันใหม่ค่ะแล้วก็จะมาเปลี่ยนสีค่ะให้มันเหมือนกับเสื้อผ้าของเรานะคะนี่เลยค่ะทุกคน <laughs> สปอร์ตไปเลยค่ะแล้วก็เลี้ยวขวานะคะคือต้องบอกว่าใครที่ซื้อคันนี้มานะคะจะต้องนะคะขับดีๆนะคะเพราะว่า มันแบบมันซิ่งเหลือเกินค่ะนี่เป็นไง โอ้โห เท่ไปไหนก่อน ดูสิคะโอ้โหทุกคน นี่นี่นี่โคตรเท่เลย วู้คือแบบเป็นการซื้อรถที่ไม่เสียเงินเลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไปขโมยมานะคะทุกคน ก็รุ่นพี่คะลงมาก่อนค่ะรุ่นพี่มาม่ามาม่ามานี่เรื่องรุ่นพี่แล้วคือรุ่นพี่เนี่ยไม่ยอมลงมาหาเราหรอ หันหน้ามาทางนี้ค่ะลุงพี่ขาอย่าหันตูดให้กล้องสิคะลุงพี่เดี๋ยวก็โดนตีก้นหรอกนี่นี่นี่เป็นไงล่ะคะทุกคนคะเท่แม้โคตรเท่เลยอะเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะคะก็สำหรับปอนะคะปอก็ให้ประมาณ8เต็ม10นะคะก็ถือว่าเขาเนี่ยอัปเดตนะคะเสื้อผ้าเนี่ยมาค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะอันนี้คือปอก็มา รีวิวนะคะให้แค่ดูของผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีของเด็กๆด้วยนะคะก็เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน